สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนกยูงหลานลุงพลนะคะ
ไม่ทันแล้วลุง
ลงทางนี้ได้ครับ
เขาจะได้ไม่ล็อกเลขเรา เราจะได้ สามสิบล้าน
ลุงกลับหัวนะเมื่อกี้เนี่ยลุงกลับหัว
ปูเพิ่งกำลังมา
คนเดียวกันนะครับกับที่ให้หนึ่งเจ็ด วันนี้กี่ใบครับเนี่ย
นี่ปูมาแล้ว
กี่ใบ เยอะอยู่นั่นน่ะ
ที่หนึ่ง
อ๋อจับรางวัลที่หนึ่ง
ใช่
ลุงม่วนเหรอ
ลุงมนไปใส่ละล่ะ
สนใจสนใจใบตั้งตั้งตั้งนานแล้วครับกับข้าว
ครับ เดี๋ยวหิวผมจะไปกินครับ
ไม่ให้ถ่ายเนาะกินข้าวนะพอไม่ให้ถ่ายสักครั้ง
ปูมาแล้ว
ข้าวตั้งตั้งนานแล้ว
ปูมาเยี่ยว
ลุงม่วน
ลุงมอนมาแล้วแม่
หมอหมอหนุ่มไปดูว่าว่าเขาเก็บได้ตรงไหนอ่ะ อย่าอย่าเกตดินไปถมทางนะเสียดายหินนะ
เอฟซีมาเสื้อไผ่
เกตถมที่ของเราเท่านั้น
เสื้อไผ่ปู
ทางไม่ต้องไปถมไปดูไม่ต้องถมทางดันขึ้นมา
จะมารับ
ใส่ลุงมนสาย
ลุงมนลุงมนสาย
โอเด้ลุงมนสายเฮง
เกี่ยงแผงสายแล้วมันจะพอเกี่ยงแผงอีกแล้วบัดนี้
เรามารับเงิน
อ๋อรับเงินเหรอ
กุญแจอยู่กับผมป่ะใช่ไหมเจอสามร้อย
อ่านี่มอบให้ปู่นะครับ ห้าร้อยบาทนะครับ
โอ้
จากพี่เล็กนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวผมถ่ายรูปกัน ขอบคุณมากนะนี่
อ่า
รับโชคแต่เช้า
รับโชคแต่เช้าแท้ โอ้โห
จากลุงมนสายแห่ง
ให้ปู่แล้วปู่ก็เอาไปให้ย่า
หันมาทางนี้หน่อยค่ะ
ขอบคุณมากขอบคุณมาก
ลุงอวยพรให้อีเล็ก
เอฟซีค่ะลุงปู
ขอบคุณมากๆนะ ขอให้ร่ำรวย เรื่อยๆ ยิ่งยิ่งขึ้นไป
อ่า
ขออยู่มั่นควรดี
ก็จะมีให้เลขอะไรนะลุงมน เรียบร้อยปู่เข้ารอบปู่เลขอะไรแล้วก็
แล้วก็จะให้
หลายตัวหมด มีอะไรให้ลุงจิมนะครับตัวนี้
ลุงจิมขออะไร
ไม่นึกว่าจะล้วงกุญแจรถ กุญแจรถเบนซ์
ค่าขนม
โอ้กุญแจนี่ไว้
งวดนี้เป็นเศรษฐีกันไปเลย
ไม้ให้แล้วนะครับ
จากล้อ
เอาไปทำไมพ่อ
ไม่บอกว่าเอาไปไหนนะครับขนของไป
เอาไปนา
โอเคขนของไปนาขนของไปนาครับโอเคครับ
ขนของไปนา ลุงจิมไปทำนา
ลูกพ่อจะไปทำนา จะรอดไหมเนาะบัดนี้
โอ้ยกินสิบโมงผ่ามันสันสิบโมงมันยังสันได้
สันเทื่อเดียว
หมอนมก็ไปต้นพัก มั่งหมู่บ้านนะจะเห็นมั้ย
ปีตัวนั้นบ่
อืม มั่งหมู่บ้าน มั่งห้างเก่าเขายึดร้านมา
ร้านนี้มาก
เอ๊ะ
ตัวนั้น
บ่แล้วมั่งตัวนั้นแล้วเมื่อวานนี่
เป็นมา
แข็งแรงกว่าเก่า แข็งแรงกว่าเก่า
ไปพุ่นลุงมุ่นแล้วเอาใส่กระเป๋าถุงไว้เบิ่งไปเบิ่งแล้วคน ออกมาได้
ปุ่นดิปุ่นออกทางปุ่นไปก็ได้
ออกทางไหนนะ
เอาทางใดก็ออก
ออกทางนี้
เฮียไปด้วยยุ่งนั่น
เอา
สีลื่นเลย
สามตัวหมันปูหมัน
กลับหัวไปเนี่ย
กำหัว
เอากลับหัวไว้
เอาเคล็ด
กลับหัวลง
ขอดูหน่อยครับ
เรื่องยังคุณปู่
อ่าตรงเลยค่ะ
เลขเดียวกันเลยผมต้องการเลขนี้แหละเจ็ดเก้าสอง
เฮงเฮงเฮงรวยรวย
เฮงๆรวยๆนะจ๊ะ FC
เฮงเฮง
โอ้
ให้แบบนี้สมัครมันสี่เก้า
สองเก้าสองนะครับ
รวยเด้อปู่
หนึ่งสี่
เอารวยๆเด้อจ้า
สิบล้านนะครับ
ไปเด้อสื่อตามเลย
รวยๆเด้อปู่เด้อ
มองไม่ค่อยเห็นนะครับ
เฮงเฮง
ไม่ค่อยเห็นนะครับสองสองเก้าเจ็ดเจ็ดเก้าสองครับไม่ใช่สองเก้าเจ็ดครับ
โอเคแล้ว
ขอบคุณมากนะครับ
ขอบคุณมากนะ
ปู่ปู่ให้อะไรวันนี้
ขอให้ถูกนะ
ปู่ให้อะไรเลขวันนี้
เอาแต่ข้างหน้า
ตามเรา
อ่ะ
ได้ข้างหลังมาทำตอหม้อร้อยก็พอ
เพราะว่าฟันเกี่ยวกับสามร้อยอยู่
สามล้อนะครับต้องไปหาที่สามล้อ
ขอบคุณมาก
ผมเพิ่ม
ที่ให้ลอตเตอรี่เสียงดวง ขอให้เฮง
ให้จังได้ที่เอางาใหม่เลย
มีใบครับ
เชือกดึงขึ้นแบบสี่ใบ เพราะว่าถ้าดัดมันจะได้ขึ้นไปสูง
สี่หรือห้า
ไม่งั้นมันจะตกมาอย่างนี้
ลวดต้องลวดนี่ลวดมีสนิมยังไง
เราต้องดัดมันขึ้นไปอย่างนี้ ต้องค้ำอย่างนี้ เพราะว่าสักอาทิตย์หนึ่งมันจะค้ำมันจะขึ้น
มันจะขึ้นของมันเอง
เก็บเก็บปูเก็บไปเดี๋ยว
เดี๋ยวสิเฮียเด้
เรื่อง มาเที่ยงเลย ออกมาน้ำหาออมบานเนี่ย
<laughs>
ยังรับรางวัลนะครับ
ไปแล้ว ฮะ เสือกอีกแล้ว
เสื้อมาเนี่ยพวก
เชือกดัดเดี๋ยว
เสือก
เสื้อมาหน่อยไปพวก เสื้อมา
เชือกเลี้ยงวัว
เดี๋ยวมามัดดึงตัวนี้จุด มัดที่ต้นใหญ่มันนี่ งานเลยสูง เข้าถ่ายนะไปหาเสือกนะ
อ๋อมันหาบ่เห็น
เห็นยังลอง หาดูจะเห็นได้บ่เสือก
นั่น เนี่ยมีมีลวดอยู่เด้
คุณจะทำการ ดัดนะครับ
มาโปรโมชั่น
ฮะ
มาโค มาการ
อันนี้ก็ยู่ขึ้น ค่ารถให้เขายังอ่ะหมอหนุ่ม หมอหนุ่ม หมอหนุ่มค่ารถให้เขายัง
ครับ
ค่ารถเขาคิดเท่าไหร่
ก็เดี๋ยวให้ต้นไม้จัดการเลยครับ
พี่ก็ถาม
พี่ตามมานั่งเลยครับ
สองเท่าไหร่
สามร้อยเก้าสิบ
ไปเขามาดัน
สิบห้าค่ะ
ลุงลุงทำอะไรครับลุงเชื่อไปทำไมครับ ลุงจะทำอะไรครับลุงลุงอย่านะครับลุง ลุงอย่านะครับ
คอคอ เอาผูกคอครับ
นะ
ผูกคอ
ผูกคอต้นไม้ครับผูกคอต้นไม้ครับผมพูด ครับ แต่ดันดันขึ้นนะครับดันขึ้น
ต้องเอามาทางทางปลายมัน
อ่าขึ้นเลย
โอเคครับสำหรับคลิปนี้นะครับเอาไว้แค่นี้นะครับ
สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe น้องด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
คอเนี่ย